ท้องฟ้าเหนือสมรภูมิลังกาแดง ฉานด้วยเพลิงแห่งสงคราม กลิ่นควันศรเพลิงและฝุ่นดินปกคลุมทั่วผืนแผ่นดิน กองทัพวานรและอสูรปะทะกันอย่างบ้าคลั่ง เสียงเหล็กกระทบเกราะ เสียงคำรามสะเทือนแผ่นฟ้า กลางสมรภูมินั้น ร่างสีขาวเรืองแสงแห่งหนุมาน วานรเอกแห่งพระราม ยืนเด่นอยู่เหนือหินผายักษ์ สายตาแน่วแน่ไม่แฝงความกลัวแม้แต่น้อย ผ้าคาดเอวทองพลิ้วในสายลม ร่างเปล่งประกายพลังแห่งเทพลิง อีกฟากหนึ่งปรากฏร่างของอินทรชิต โอรสแห่งทศกัณฐ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์เทียบเทพ ผิวกายสีม่วงเข้ม แววตาคมดังเปลวเพลิง บนบ่าพาดด้วยคันศรศักดิ์สิทธิ์ที่พระศิวะประทาน เปลวเพลิงลุกโชนบนปลายลูกศรทุกดอก เสียงอัศนีคำรามบนฟ้า พลังแห่งเทวะและอสูรปะทะกันในอากาศที่แทบหยุดนิ่ง อินทรชิตสะแยะยิ้มเย็น เจ้าลิงผู้ยิ่งผยอง เจ้าคิดว่าพลังแห่งอสูรจะหวั่นเกรงลิงป่าหรือ หนุมานหัวเราะก้อง ข้าคือทหารแห่งองค์ราม ผู้ซื่อสัตย์เหนือชีวิต แม้สวรรค์หรือยมโลก ข้าก็พร้อมฝ่าฟัน อินทรชิตชักศรขึ้น ลูกศรเพลิงพันด้วยมนตรามารคำราม ก่อนปล่อยพลังออกไปดั่งดาวตกสู่พื้น กล้องแพนตามลูกศรผ่านอากาศจนเกิดระเบิดไฟ แสงสีแดงปะทุทั่วฟ้า หนุมานเหยียบอากาศพุ่งขึ้น หมุนกายกลางอากาศด้วยความเร็วเหนือสายฟ้า ตวัดหางปัดลูกศรให้แตกกระจายเป็นเศษเพลิงส่องทั่วฟ้า เพลิงของเจ้าข้าไม่กลัว ข้ามีหัวใจแห่งความภักดีเป็นโล่แห่งธรรม อินทรชิตทำราม ดึงศรอีกดอก ศรนาคบาศมัดเวทพันรอบร่างหนุมานทันที งูไฟพันรัดแน่นจนอากาศสั่น หนุมานกำหมัดแน่น ดวงตาเปล่งแสงขาว เสียงคำรามของวานรสะเทือนทั่วสมรภูมิ ฤทธานุภาพแห่งข้าหนุมาน อวตารแห่งพระพายมะ จงสลายพันธนาการแห่งมาร หางสีขาวเรืองแสงกลายเป็นพายุลมศักดิ์สิทธิ์ฟาดแตกพันธนาการนาคบาศจนขาดเป็นเสี่ยง กล้องซูมเข้าใบหน้า